หนูดีใจที่วันนี้ทุกคนมา
กำลังใจกำลังใจมาแล้ว
ความสำเร็จความโดดเด่นที่แลกมาด้วยความพยายาม ต้องจากบ้านเกิดไปหาแสงในต่างแดนที่นี่บ้านเราแล้วนะยายหนูลิส ถ้าไม่ไหวถ้าเหนื่อยก็ร้องมันออกมานะ เวทีนี้บ้านเราทุกคนพร้อมโอบกอด
ยังรักแล้วก็คอย support หนูตลอดนะคะ ขอบคุณค่ะ
หลังเจอเซอร์ไพรส์จาก FC ทำลิซ่าซึ้งทั้งน่ารักน่าเอ็นดู บอกหนูดีใจที่ทุกคนมาหา ใครได้เห็นก็ต้องกุมอก เป็นดาวระดับโลก แต่ความน่ารักต่อบิงไทยไม่เคยเปลี่ยนเป็นที่เอ็นดูถึงขนาดโดนแซวไปดูแข่งรถกับใครยังเขินได้น่ารักสุดๆ ยิ้มแก้มปีแบบสาวน้อยมีความรักมาก
เขาถามว่าไปกับใครอ่ะ
ที่ผ่านมาชาวเราจะเห็นว่าเต้าลิศหัวเราะและยิ้มได้เสมอ ทั้งการเป็น trainee ค่ายดังที่ต้องฝึกเต้นอย่างเข้มข้นต้องไปออกรายการเพื่อเป็นที่รู้จัก ตอนนี้ได้กลับมาร้องเพลงไทยบนเวทีบ้านเกิดแล้วลิซ่าดู happy สุดๆ วันเพ็ญเดือน 12 ก็มาถึงไม่มีลูกคอ 18 ชั้น แต่น้ำเสียงตาเล็กตาน้อยมากลูก
บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ น้องลิซ่า
ผ่านมาหลายเวทีเจออะไรก็ไม่หวั่นอย่างช็อตที่แขนเสื้อไปเกี่ยวกับกระโปรงลิซ่าก็ประคองสติได้ดีมากแก้ปัญหาอย่างรวดเร็วแบบมืออาชีพ
널 삼켜낼 수도 없어 널 바라보
เป็นยิ่งกว่าไอดอลเพราะตอนนี้ลิซ่าเธอคือซุปเปอร์สตาร์ตัวจริง ได้ร้องเปิดโชว์ Victoria's Secret ทำเอาคนดูว้าวไปกับความแซ่บในชุดนางฟ้า ความเดินสับขางานสายตามีเสน่ห์และสง่างามมาก
Y yo la sigo enamorando y regalando, te comprando lo último.
อีกหนึ่งความเป็น iconic ของเธอ ก็คือการทักทายแฟนๆ ในคอนเสิร์ต มีพลังปลุกใจให้คนฟังตื่นเต้นตาม What's up London? และความเป็นซูเปอร์สตาร์นี่แหละของแท้ ที่ลิซ่าสามารถสร้างมูลค่าให้แบรนด์ดังไปกว่า 230 ล้าน ใครๆก็อยากได้ตัวเธอไปร่วมงาน อย่างล่าสุดก็ทำเอา FC ทั่วโลกฮือฮา หลังเห็นลิซ่าใน teaser รับบทเป็นพนักงานสาว run ทุกวงการแล้วจริงๆ ไม่มีอะไรที่ลิซ่าทำไม่ได้ แถมยังเป็นที่รักของลิลลี่ so cute กับทุกคนเสมอตั้งใจฟัง FC แจกความสดใสได้ตลอด อย่างงาน meeting ครั้งแรกมีลิลลี่จากประเทศจีนตามมาเชียร์ dance โชว์ใส่สุดพลังเต้าริดก็ชื่นชม รู้เลยว่าภูมิใจในตัวลิลลี่ทุกคนมาก ภายในงานก็มีดาราเซเลบไทยไปให้กำลังใจอย่างคับคั่งทั้งรัศมีแข บูพงษ์ธิวัฒน์นอกจากจะกรีดลิซ่าแล้วก็ยังได้หวีดคนหล่ออีก จบงานทำเอาเสียงแหบไปเลย แต่ความฮอตของดาราก็ยังสู้แม่จิตทิพย์มามีของลิซ่าไม่ได้ ยืนยิ้มให้ FC ถ่ายรูปต้นฉบับความน่ารักของเต้าลิศมาจากคุณแม่นี่เอง ส่วนอีกโมเมนต์ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือตอนที่เธอถูกถามว่าไปงานแข่งรถกับใคร เต้าลิศก็ยิ้มกุ้มกิ่มจะเป็นใครไปล่ะคะถ้าไม่ใช่เฟเดริกอาร์โนทายาทอาณาจักรแบรนด์หรูระดับโลกที่ขยันมีโมเมนต์ด้วยกันอยู่บ่อยๆ เป็นอีกหนึ่งกำลังใจของลิซ่าเลยก็ว่าได้ตามไปเชียร์ทุกงานพาไปดินเนอร์หรูเป็นสาย support ตัวจริง ไม่เปิดตัวแต่แค่นี้ก็ชัดเจนมากแล้วล่ะค่ะ เห็นลิซ่ามีความสุขกับงาน มีคนรักล้อมรอบแบบนี้ชาวด้อมไทยก็ happy ด้วยยินดีกับทุกความสำเร็จเลยจ้า